สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้ป้าพามาดู ลำไยนะคะลำไยหลังบ้านนะคะ ที่มันก็กำลัง เริ่มโตแล้วนะคะ นี่นะคะ ลำไยต้นที่หลังบ้านก็ปีนี้ก็ดกอยู่นะคะ เพียงแต่ว่าต้นเขายังไม่โตเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าดกนะคะสำหรับลำไยปีนี้ อันนี้ป้าถ่ายอยู่บนบ้านนี้มันมองเห็น ตาข่ายนะคะ ตาข่ายที่เราดักนกมันก็เลยเป็น เหมือนไม่ค่อยชัดเนาะ แต่ว่าก็พอเห็นได้อยู่นะคะ นี่เลย ให้เห็นลำไย เดี๋ยวป้าจะลงไปถ่ายข้างล่างบ้างนะคะ ที่กิ่งข้างล่างก็มีเยอะนะคะ อันนี้ป้าถ่ายอยู่บนบ้านมันก็เห็น ช่อ ลูกลำไยนะคะ ช่อลำไย จากด้านบนลงไปนะคะ เดี๋ยวป้าจะลงไปถ่ายดูข้างล่างว่า ลำไยจะโตสักแค่ไหนแล้วนะคะ ค่ะป้าก็พาลงมาดู ลำไยข้างล่างนะคะ เมื่อสักครู่นี้ป้าถ่ายจากข้างบนนะคะ ตอนนี้พามาดู ช่อลำไยที่ อยู่ข้างล่างบ้างนะคะ ก็ดกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ อาจจะลูกไม่โตเพราะว่าเขาดกมากเกินไปหรือเปล่า ป้าก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็พามาดู ช่อลำไยนะคะ ลูกลำไย ตอนนั้นป้าให้ดูมันเล็กๆอยู่เนาะ มันยังเป็นลูกเล็กๆอยู่ แต่ตอนนี้โตแล้วแหละนะคะ โตในระดับหนึ่ง แต่ป้าลองชิมดูมันก็หวานนะ หวานอร่อยแต่เนื้อมันยังไม่เยอะอะค่ะ เนื้อยังไม่เยอะเลย อาจจะโตได้อีกนะคะ เพราะว่าลูกเพิ่งจะเล็กๆเอง หรืออาจจะไม่โตกว่านี้ ถ้ามันลูกเยอะเกินไป แต่ว่าเท่าที่ดูเนื้อมันก็ยังไม่เยอะเนาะ มันน่าจะเยอะได้กว่านี้อีกอยู่นะคะ ต้องรอดูอีกสักพักนึงนะคะ ถึงจะเก็บได้นะคะ นี่นะคะ ป้าให้ดูใกล้ๆเลย เพราะว่ามัน อยู่ต่ำนะคะ กิ่งมันโน้มลงมาต่ำจนเกือบจะเลี่ยดินเลยนะคะ กลุ่มนี้นะคะ นี่ป้าก็เลยพามาดู กลุ่มที่อยู่ โน้มกิ่งลงมาต่ำนะคะ ก็วัน ทำงานอยู่ที่บ้านนะคะ วันทำงานอยู่ที่บ้าน วันนี้ป้าจะทำงานอยู่ที่บ้านก็ทำมาตั้งแต่เช้าแล้วล่ะ ป้าก็เลยอยากจะมาถ่ายดู เห็นลำไยมันกำลังเริ่มโตขึ้นนะคะ โตขึ้น ป้าก็เลย มาถ่าย คลิปให้ดูอัปเดตนะคะ ว่าต้นลำไยนี้ ต้นเล็กๆ แต่ว่ามีออกลูกดกเยอะเหมือนกันสวยงามนะคะ โอ้โห ด้านนี้ก็เยอะเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวป้าซูมเข้ามาดูนิดหน่อยนะ โอ้โห ซูมเกินไปไหมนิดนึง โอเค นี่นะคะ อันนี้เป็นอีกด้านหนึ่งของต้นนะคะ เป็นอีกด้านหนึ่งของต้นลำไย ก็จะมีช่อเยอะเหมือนกันนะคะ ดกเยอะเหมือนกันเลย นี่นะคะป้าให้ดูนะคะ สำหรับ คลิป อัปเดต ลูกลำไยดีกว่านะ เรียกว่าลูกลำไยไม่ใช่ต้นลำไยละเรา โฟกัสมาที่ ลูกของลำไยนะคะ ที่ออกลูกออกช่อเยอะๆเลยสำหรับ ต้นเล็กแต่ว่าใจใหญ่นะคะ ออกลูกเยอะออกลูกใหญ่นะคะ ก็ให้ดูก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ คลิปนี้ก็สั้นๆฝากไว้ให้ เป็นได้ชื่นชมชื่นใจกันนะคะสำหรับ สวนชมจันทร์นะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีต้นเดียวนะลำไยอีกต้นหนึ่งตายแล้วนะคะ ไม่รอดนะคะ โดนไฟไหม้อยู่ในสวนอยู่ใกล้สวนมะนาว มันก็เลยโดนไฟไหม้ไปด้วยก็เลย เหลือต้นเดียวนี่แหละนะคะ ต้นเดียวนี้ก็คงปลูกไว้พอได้กินนะเนาะเราก็คงไม่ได้คิดที่จะปลูกขายนะคะสำหรับ ลำไยนะคะ มันมีต้นเดียวนี่แหละ แต่ถ้าหลายต้นที่มันตายไปป้าปลูกไว้ตอนแรกก็10 กว่าต้นนะคะ แต่ว่านี่แหละรอดมาต้นเดียวนี้ก็โอเค ถ้า10 กว่าต้นนั้นหวังขายนะเนี่ยตอนแรก แต่ตอนนี้ไม่เป็นไร ไม่เยอะก็ไม่ขายนะคะ มันจะกินแล้วก็แจกไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ